วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Successmore นะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ Deer นะครับซึ่งมีส่วนผสมของ กระดูกอ่อนปลาฉลาม และก็ แอล อาร์จินีน พร้อมทั้งแคลเซียม กระดูกอ่อนปลาฉลามมีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นฟู เนื้อเยื่อในไขข้อนะฮะและก็แคลเซียมนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าจะเป็นตัวช่วยดูแลเรื่องกระดูกและฟันของเราได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น Deer จึงตอบโจทย์เกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ เพราะว่านอกจากจะช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อในข้อกระดูกแล้วยังช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกให้เพิ่มมากขึ้นด้วย นะแล้วก็ แอล อาร์จินีน ยังมีคุณสมบัติในการช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณข้อต่อยืดหยุ่นได้ดีขึ้นด้วยจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกข้อไขข้อต่างๆข้อต่อต่างๆนะครับขอบคุณครับ